โอ้ยกะตะเจ้าโพด ห่วย กูเพิ่งตื่นเดี๋ยวนี้คือฟ้าวลินเนี่ย
ทำไมพี่ข้าวจ้าวตื่นเช้าจัง ทำไมพี่ข้าวจ้าวตื่นเช้าจัง
แล้วเปิดไฟให้อ่ะ
พี่ข้าวจ้าวทำไมตื่นเช้าจังอะ
ไปไปข้างนอกไป ไปไปฉี่ไปไปฉี่กันไป
แม่สวยอยู่ไหนอะ
โอ้ก็ตั้งแต่ตื่นเนาะมึงก็ตื่นเจ้าโพด โอ้ยอีนี่
ทำไมบ้านเงียบจังเลยอะ โอ้ตื่นเช้าแล้วเสียงไม่ค่อยมี
ไปปุ่นไปเงี้ยวปุ่น โอ้ตื่นมากันเล่นโลดเนาะ
ใครมาฉี่ใส่หน้าบ้านน่ะ โอ้เมื่อคืนโอ้โหฝนตกหนักมากเลย ตื่นเช้ามาโอ้
โอ้เสียงมึงบ่มีมึงกลับไปนอนโอ้กูงาขวามึงกูตกโอ้ย อ่ามึงเอ้ยกูเมินตักผ้ากูยางมาทางอย่างฝนตกโอ้กูอายได้ปะนี่โอ้แป๊บนึงโอ้เก็บไข่โอ้แบ่ง ลบคลิปเลยโอ้อยากอายแป๊บนึงแก้เขินก่อนหามึงเอ้ย ตกว่างั้นเออ เห็นบ่เนาะว่างั้นเออบ่แก้เขินเด้อหน้าลาเป็นเสียงเลยกู โอ้ หน้าฝนนี่มันกับมือนกันตัวเนาะย่างก็ต้องระมัดระวังเนาะ ตกว่างั้นหน้าลานั่งพับเพียบเลยกูบ่มีอิหยังเกิดขึ้นดอกเอ้ยจับปั๊บเอ้ยระวังตกได้อีหน่อยๆนะมึงตกลงไปเจ็บคักเลยนะไปหาหมอได้นะ เออ งานไปสอดรูสอดเห็นดมมันนี่ล่ะเออเจ็บเลยกูแป๊บนึงโอ้ยลุกบ่ขึ้นเลยกู ขาซ่าไปเบิดเลยว่างั้นเฮ้ยเลยสิบรอเออ ย้อนอีนั่นล่ะ ป้ากูตกเงียนโอ้โอ้เจ็บ โอ้ลุกบ่ขึ้นโอ้เออใกล้แน่บ่นี่โอ้ย้อนมึงอ่ะละ กูเมินตกเลย โอ้บรรยากาศก็ดีแต่ว่า ฝนตกตกโอ้ไปย่างเล่นหน้าบ้านกันนะว่ะแบ่งปะไปเล่นหน้าบ้านปะ
โอ้ ไปไปดูหน้าบ้านบรรยากาศตอนเช้าไป
ไปเลย
โอ้โอ้ยมือนอีกแล้วกูโอ้ยคือมือนไหนมือนดีเด็ดดิห่วยโอ้
อย่าเปียกนะมันจืดนะลูกถ้ามันจืดแล้วมันเป็นอันนั้นนะ
โอ้ทำไมสนุกจังเลย โอ้บรรยากาศตอนเช้านี่ เออ
ตอนน้อยๆครับมันมักหนีออกจากบ้านด้วยบอกข้าเจ้าไปหาอัน สวนน้ำมือล่ะหาธงกันเนาะไม่เห็ดสวนแต่มันทางนี้ ง่ายขึ้นมามักหลุดออกถนนนี่ถนนนี่นี่จำลองให้มันไว้แล้ว ไม่ต้องอยากออกนอกบ้านเลยนะ เขาว่าทำอะไร
สี่คน ปวดสี่
อย่าไปต้นไม้เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวก็ต้องไปเช็ดตัวอีก บรรยากาศหลังฝนตกอึมครึมปูนะปูนะ เจ้า เจ้าครับ มันยังเปียกอยู่ลูก ไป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  ฝนมันยังรินอยู่ลูกเดี๋ยวมันจะไม่สบาย เดี๋ยวเรียกเข้าบ้านก่อน ไป เยี่ยวไปเยี่ยวก่อน
แบบนึงกูขอแลเล่นได้ไหมล่ะเพิ่งออกมาคือเป้า ป้าเข้าบ้านเร็วแท้ เกือบผู้ใดมาจอดติ่มตัวตีบตัวแดนแต่ว่า อืม โอ้เมียกูเสียไปใส่วะ